พี่น้อง คลิปนี้ฝนตกลิ้นพาพี่น้องเข้ามายามลีคือเก่า ลีลุงเป่าจ้ะ หากินแต่น้ำลีลุงเป่านี่ล่ะพอได้กินน้ำเหล้าเรามีลี
เรามาได้ไล่หนึ่ง
บ่
น้องผู้ชายน่ะ
โอ้ ลุงเป่าหวัดดีจ้า
เออดี
พี่น้องทางข้ามไป ไปเบิ่งก่อน เทิมลงหนีพะแหงเนาะ
บ่ฮะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย มาทิดล้อม มาจับปลาลี ไทยเพชรบูรณ์นี่
ตัวใหญ่คือแบบมีนี่
บ่ไม่ได้ซ้ำนี่
ในรุ่นนี้เหรอ
ปลาใหม่ปีนี้มันซ้ำนี่ละ
เออมัน มันเออมันแรงโดน
ขนาดแรงได้เนาะลุงเป่าเนาะ
อืม
ถ้าบ่แรงนี่ปีกายนี่ลงตัวใหญ่บ่
ใหญ่
มี
ปี
เป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่เนอะ
มีปีบักโคตรกับบักเพชรน้อยๆต้นปีนั้นใหญ่แห้ง
บ่
มันแบ่งลีกันคนละครึ่ง
โอ้แบ่งกันจับ
เออมันมาขายนี่มึงจับของกูได้เถียงกันอยู่ในลีสองคน
<laughs> บ่
โอ้ย
<laughs> เออ อุ้ยบ่แม่นสิได้เต็มคูอีบ่ลุงเป่านี่
มาเยี่ยมดอกจำ
อืม โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาจับปลาลีน้ำกัน
เออ
พายุโมลาเบรอบนี้เนาะลุงเป่าเนาะ
เออไปขอจะไปอยู่ไส
ไอเสียงตัวละอยู่เทิงปุ่น
บ่
พ่อเตบ อันหับมานำอยู่บ่มารถเพิ่นเบิดน้ำมัน
อืม ที่บดมันเดี๋ยวเรามาจอดไว้ดอก
เอาคันใหม่ไปอีกเหรอ
เออเอาคันไม้ไป โอ้ยจะมันพูดให้ลูกก็ได้
<laughs>
โอ้โหเนี่ยตัวนั่นเนาะถ้าตัวใหญ่นะเต็มดีเนาะ
เนาะถ้าตัวใหญ่ได้สองคู่อยู่ดอกนี่
อืม เนี่ยอยู่มันบ่ใหญ่ว่ะ
ทีนี้
มันก็ลงมาสุปีแม่นบ่ลุงเป่ามีพี่น้องเขาถามเว้ามา
เออลงทุกปี
ว่าเฮ็ดลีแนวนี่ปลามันสิบ่ออกแม่แพร่ลูกเพิ่นว่า
เออ นะออกคือเก่ามันล่ะ
มันก็ได้กินสุปีเนาะลุงเป่าเนาะ
เออได้ทุกปีบ่มีปีบ่ได้
เออมันบ่ดับดอกพี่น้อง ก็เป็นการหาอยู่หากินวิธีอีสานบ้านเฮาเนาะแบบตั้งแต่โบราณมาแม่นบ่
อืมมัน เฮ็ดลีนี่มันจะได้งามกว่าผะแยงผะแยงไม่ตัวมุน
บ่
เออ ที่ยังเหี่ยก็หลายเด้ขนาดนี้มันยังเข้ามาอยู่นี่
เออเออ
สังเกตเบิ่งปลาสิบ่บ่สดนะปลาผะแยง
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่พอเตเอามามันเป็นเอเล่ได้ลุงเป่า
เออ เออมันบ่มันหลายแต่บ่มีเกล็ดนั่นล่ะ
จ้ะ มันม่วนลงเนาะ
เออ
เขาถอดคนไปดู
จักไอ้หินหน่อยจักยังละ
เออ
เลือกยาก
เรื่องยากอันนี้เอาไปวู้ปิ่งเลยแล้วนี่ปลาขาวว่าแม่นไข่แล้วบ่ลุงเป่านี่ไข่บ่
อืม จักดิ
ปลาก็เริ่มมันแน่เลยได้เนาะ
อืม
เขา ผู้เพิ่นเขาคืนเหล่าก็มี
นี่แหละว่าที่ว่าว่าที่เกี่ยวหมูนี่เด้เกี่ยวบ่ได้
<laughs> เบิ่งเขาแล้วพี่น้อง
เกี่ยวน้ำเนาะ <laughs>
<laughs> นอนจมบาดาลอยู่นี่
เปิดได้ทอน่ะน้ำบกก็ได้หมู่บ้านบ่มีเด้
บ่
เออ มันมาแล้วบัดนี้ก็มาอีกบัดนี้ท่วมที่บ่ได้ปิดได้ทอน่ะเปิดเลย
เออ โมลาเบมาพี่น้องน้ำท่วมรวดมาอีก แล้วเปิดน้ำออกสิเกี่ยวเขาแล้ว
ว่าสิเศร้าเอาเลยเด้
เออ
มันมาที่ไหนมันบ่ไหลบ่ทันมันก็ลง
ได้เฮ็ดปลาแดกย้อนบ่ลุงเป่า
โอ้ยเฮ็ดแล้ว
พอได้กินปลาแดกเนาะ
เออ
พอบ่ได้ซื้อพี่น้องอยู่บ้านเฮา
ปีนี้เขายังเฮ็ด ฮะ
อีหยังก็เพิ่นบื้นทางอันพี่น้องที่เคยถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวสิออกไปถ่ายอีกเทื่อนึง ไปบ่ได้เลยไผก็ได้
แนวน้ำฝนมาแก่หินมาแกงสี่แล้วเปียดออก
เออ
มันมาเฮ็ดมันก็บ่อันนี้ดอก
มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งปลาลี <laughs> ลูกค้าข่อยไปซื้อของอยู่เฮือนผลลำบากปานใดก็ไปพี่น้องเอ้ย
ลงมาเรื่อยๆอยู่
เออ ใจเย็นๆใจเย็นๆสูบยาก่อนก็ได้ลุงเป้า ไปบันโซกไปยามลีคือกันบ่ หรือตรง
ไปเอาไปเอาเอียนใส่ตุ่มเอียนไว้น้ำท่วมตายเบิด
เอียนนั่นบ่
เออ <laughs> บ่ได้เฮ็ดลีอยู่พุ่นเฮ็ดบ่บ่ทนไปยาม
<laughs> เออ เออ จ้ะมันไกล
สอง อืมสองมื้อไปเอาเทื่อนึง
เออ
ไปบอกบักสันมา เพิ่นอยากกินออมเอียน
โอ้ อันบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์เนาะลุงเป่าเนาะ
เออ
ยังพอได้กินทางอื่นเพิ่นว่าบ่บ่บ่มีบ่ให้เห็นเลยเด้
พอได้กินอยู่ เออ
ลีแบบนี้แล้วก็
เออ
แม่นมีมันก็บ่มีปลาลงเพิ่นว่า
บ้านเฮามันมีแต่หนีธรรมบุรี
มัน
มีอีกอยู่บ่
มีแต่นี่ล่ะกับของลุงไหวแค่นั้น
เออ เฮ้ย ตัวนั้นลีบ่สมบูรณ์ <laughs> ลีเครื่องเดียว
เนาะ แม่นลีเครื่องเดียวซ้ำเฮ็ดเป็นโตงเนาะลุงเป่าเนาะตัวนั้น
เออ เออเออ ข้างหน้าเป็นลีอยู่แต่ว่ามาผีเป็นผาแยง
เออ แม่น
อืม
นี่คือเป็นลีเต็มรูปแบบเอาวิธีเฮ็ดเด้ลุงเป่าเฮ็ดจั่งใด
เออ เฮ็ดยัง มีบ่
ที่แรกเออ
ซักหลักแล้วก่อน
ซักลักเสานี่บ่
นี่ เออซักเขานี่
เออ
ซักสองข้างแล้วก็เอาห้าวมันตี
จ้า
นี่นี่ ขางมันที่อยู่นี่จะไปเอาห้าวใส่นี่ที่ตรงมัน
โอ
จะเอาอันเลี้ยวมันกาด
้ จ้า ไม้ไผ่ได้เปลี่ยนใหม่ซุปีบ่ลุงเป่านี่
สามปีเปลี่ยนทีหนึ่ง
สาม สามปี
ปีหน้าสิได้เปลี่ยนแน่นี่
เออ
เพราะมันมันเป็นไม้ไผ่หวานมันมอดกิน
บ่
เออคันไม้ไผ่บ้านเฮามันบ่กินแหล้ว
โอ
ไม้ไผ่หวานมอดมันกินนี่
้ ไม้ไผ่หวานมันหมอดกินพี่น้อง
เออ
สามปีได้เปลี่ยนนี่เนาะห้อยหมอดเจาะเนาะ
เออมอดจอที่ละนี่มันเห็นเหมือนตบปองกับแป้ง
เอาไม้ไผ่หยังมันสิดีลุงเป่า
ไม่ ไม่ไผ่บ้านเฮาอยู่แล้วไม้ไผ่ใหญ่
บ่
เออที่ทนก็ไม้ไผ่หวาน
โอ้
นี่หวานหมดกินไว้แห้งขนาดจักแล้วก็มาแช่น้ำเด้นี่
เบิด บ่
แช่น้ำไว้มันก็ยังกินอยู่
เออ ก็อนุรักษ์ไว้พี่น้องเพราะว่าลูกหลานหาเบิ่งยากแหล้วเนาะลุงเป่าเนาะ
เออ
บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วปลาสิดับแนวบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันแห้งหลาย
เออหลาย ได้กินซุปีละแนวนี่ถ้าว่ามันดับ
ได้ทุกปี อืม
ปีปีรุ่นคือสิมีเนาะลุงเป่าเนาะก็เว้าความจริงให้พี่น้องเราฟังนะ
เออ บ่ดับปลานี่บ่ดับ
เออ มันก็ได้ออกแม่แพร่ลูกอยู่แม่นมันบ่มาลงลี
โอ้ยเหลือเก่าแม่สิแม่สิได้น้อยบ่ลูกมัน
เนาะ บ่มาลงลีจักหน่อยมันก็คอนเฮาบ่เอามันก็ตายคือเก่าพี่น้อง
เออ ตายคือเก่า มันก็อยู่น้ำสาที่มันออกแต่ว่าปีนี้ปีนี้หลายได้ปลาสานี่ที่ล่ะ
เออ แม่น จ้ะ
ถ้า เขาสิได้แน่ก็บ่ได้ดอก
อืม โอ้ยเต้นออกเลยลุงเป่ามัน บ่ได้เอาผาแยงมาใส่เนาะปลาคอ ลงมาเรื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าแม่นแดดเฝ้าอยู่นี่เนาะ
มื้อนี้มัน มันบ่ได้ทั้งสีหนึ่งแล้วบ่มื้อนี้
ทางสีใหญ่บ่
เออ
โอ้ได้ปลาแดกเป็นไหแล้วพี่น้องสองไหพุติ
โอ้ย กูไหนละ
ก็ได้กิน ย้อนสิว่าให้มันดับแนวมันบ่ดับดอกปลานะพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ดับ มันก็ได้กูปี
อืมเฮ็ดมาจักปีแล้วลุงเป้า
โอ้ยเฮ็ด มันอยู่แต่พศยี่สิบสี่
แต่ก่อนข่อยเกิด
แต่ก่อนเฮ็ดอยู่พุ่น
เออ
เออพศยี่สิบสี่นี่เฮ็ดอยู่พุ่น
เออ
ถึงเฮ็ดอยู่นี่ยี่สิบ หกหรือยี่สิบเจ็ดนี่ล่ะ
เออข่อยเกิดพอดีลีตัวนี้
เออมาเฮ็ดอยู่นี่นี่
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนาะ
เออยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดล่ะมาเฮ็ดอยู่นี่นี่
เออ
เมื่อกี้เฮ็ดอยู่นั่นป้องนั่น บัดนี้มันถือลีนไปหน้าเพิ่นเพราะว่าแบ่งกันแล้วก็เลยยับมานี้
พร้อม อืม โอ้ ลี สามสิบเจ็ดปีเนาะลุงเป่า
เออ
เกือบสี่สิบปีแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำกันกับอายุข่อย
ห่วย
ถ้าว่าปลาปูปลาดับมันบ่ดับดอก
ไผ่ ไผ่ไม่ไผ่นี่
อืม
หาหกเทื่อแล้วนี่ <laughs> ไผ่ตัวนี้บัดนี้ตะกี้ตะกี้มันเป็นเสาไม้ธรรมดาไม้ยูคาก็มาใส่มันบ่ดีหาไม้จิกมาใส่เบิดได้บัด
<laughs> เออยามแล้งแล้วเนาะจังได้เฮ็ดเนาะ
เออ เฮ็ดก่อนก่อนฝน
จ้า
หมออันมามื้อเช้านี่มันลงบ่ทันหลายว่าพุ่นเด้อสิบ๊ายบายไปพุ่นละ
อืม อืม
มันจังสิลง ใส่กระเต็นออกนี่จับเป็นตัวเก่าๆอยู่นี่
แม่นอยู่ดอก <laughs> ว่าเป็นปลาลงมาใหม่บ่แม่นได้นั่นจับตัวเก่า <laughs> มื้อเช้าพ่อเต้ได้หาหกตัวนี่ล่ะเอาให้แม่เฒ่าเพิ่นไปปิ้งเบิด ลูกน้อยๆมันก็ยังมีเนาะปลาลูกคอกใหม่รุ่นใหม่
อืม เออ เมื่อให้ย้ายกันห่วยมันสิสองสามโลอยู่บ่
โอ้ แต่ว่าก็กำลังพอดีแลปิ้งย่างได้เนาะ
อืม ก็พอ เออก็พอทำนี่ละน้อยๆนี่ละซุมนี้เพิ่นปล่อยใส่ปลาดุกแม่น้อยๆนี่โว้ยไปปล่อยไปหยังว่าใส่ไหไว้นั่นวะ
อืม ปลาแดกโอ้อันปลาดุกที่สิกินนั่นเต้นออกอีกแล้ว
เออก็นั่นละ ปล่อยไม่หยังวะ
อืม
ไม่สู่ปลาดุกได้
เออ
ง่าย โอ้ยเอาตัวตายใส่ก่อนเว้ย โอ้ยเบิดคืนแล้วมื้อแลง ขัวปลาเพิ่น
เดี๋ยวมา เฝ้าเบิดคืนโอ้ผู้คั่วบ่
เออ บ่ขัวนำได้นี่
ผู้คั่ว ผู้คั่วได้ยากเลยเนาะ ผู้เฮ็ดปลาแดกพี่น้องแผนกเฮ็ดปลาแดก
ป่าแล้วเราขัวดี
อืม
ไปเที่ยวได้ไม่แต่ป่าได้มาขัว
มันเป็นอาหารของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้โลกสวยกะ อย่าว่ากัน มันเลี้ยงชีวิตได้หลายชีวิตเนาะลุงเป่าเนาะ
เออ
ผู้เพิ่นว่ามันกิน ปลามันมีชีวิตมันสิบาปเพิ่นว่า โอ้ย
ยังได้แล้ว
อืมถ้าบ่หากินก็บ่ได้กินพี่น้อง มันเฮาบ่ได้มีเงินมีคำหลายเนาะลุงเป่าพอสิได้มีเงินไปซื้อกิน
แล้วก็หากินจังซี่ติใครกลัวซื้ออยู่ได้
แต่ แม่นบ้านนอกเฮาก็ต้องหากินแนวนี่พี่น้อง
เออ อืมซื้อมันมัน
เว้านำคนมีเงินก็
มันบ่ปลอดภัยทอดกินแนวนี้ได้ซื้อ
เออ ก็เว้าได้อยู่มีเงินซื้อกินแนวอื่น
เออ จักเขาใส่หยังมาแน่
จ้า
แล้วก็เมาอีกเย็น
อืม จังน้อยมาเอาอีก
เออ
ค่ำๆหมดแล้วเนาะ
เออค่ำๆบัดนี้คันค่ำแล้วมันก็หยุดซะก่อน
เอออีก บ่
เออ
ถ้าค่ำมันบ่ลงบ่ลุงเป่า
บ่
โอ้พี่น้อง
คันคันมีแดดช่วงนี้แห้งลงดีเด้
ช่วงแรงนี่บ่
เออคันมันมีแดดเด้คันมัน้มีแดดก็จังซี่ติล่ะมันลองมาไกวอยู่นี่
โอ จ้า เออเออ
เฮ็ดมาหลายปีมันก็ฮู้เองมันนะ
อืมอืมหูหูจังหวะมันเนาะ
เออ
พี่น้องลูกหลานก็ได้กินน้ำเหล้าเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเราเฮ็ดเพื่อการขายเด้นี่ เฮ็ดไปก็ไปแจกไปแบ่งพี่แบ่งน้องได้กินนำ
เออแบ่งเป็นเฮ็ดเป็น
ถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเราออกมาพี่น้อง เก็บแล้วแหละ น้ำยังไหลแห้งอยู่ พอได้เลี้ยงชีวิต คนโลกสวยก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปใดก็ว่าให้แต่ข่อย เบิ่งนักเรียนเที่ยวทาง <laughs> นักเรียนเที่ยวทางเกลือ เกลือกี่ต้มออกลอกมาแห้งแล้วเนาะ ทางแม่บ่ได้ <laughs> <laughs> เกิดมาแล้วพี่น้อง
ว่าอย่าโดดอย่าโดด
ดีเกือบเต็มเนาะลุงเป่าเนาะ
เออนี่เครื่องถังสีกลาง
เออเครื่องถังจ้ะถังหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณลุงเป่าหลายๆจ้ะสิพามายามลีคือเก่าคลิปนี้สวัสดีจ้า
เออหวัดดี
จ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยจ้ะคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ สวัสดีจ้า